ในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มีสิ่งไหนบ้างที่ห้ามทำแล้วถ้าเกิดว่าท่านทำผิดจะได้รับโทษอะไรเจ็ดสิ่งที่ห้ามทำค่ะ ถ้าท่านทำไปแล้วจะมีโทษยังไง เดี๋ยวป้าปอก็จะมาบอกด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งที่ห้ามทำก็คือห้ามใช้บัตรคนอื่นไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ถ้าหากว่าฝ่าฝืน ท่านจะต้องถูกจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี และปรับและนะคะไม่ใช่หรือ ปรับ สองหมื่น บาท ไปจนถึง สองแสน บาท แล้วตัวท่านเองนะคะจะถูกเพิกถอนการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปีนะคะ ข้อที่สองนะคะ ห้ามนำบัตรไปใส่ในหีบโดยมิชอบ หรือว่าเพิ่มจำนวนบัตรไปหย่อนลงหีบเลือกตั้ง หรือทำให้มีบัตรเพิ่มเกินความเป็นจริง ถ้าหากว่าท่านทำผิดในข้อนี้นะคะ ท่านจะถูกจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี หรือถูกปรับตั้งแต่ สองหมื่น ไปจนถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ท่านจะถูกเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้ง สิบ ปีค่ะ ทั้งไปเลือกไม่ได้ ทั้งลงสมัครเองก็ไม่ได้ ข้อที่สามค่ะ ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกจากหน่วยเลือกตั้งนะคะ ถ้าท่านฝ่าฝืนก็จะถูกจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี หรือถูกปรับตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง หนึ่งแสน บาท แล้วก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์ สิบ ปีเหมือนกันนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ห้ามทำเครื่องหมายอื่นๆ หรือสัญลักษณ์อื่นๆ ลงในบัตรเลือกตั้ง อย่างเช่นทำผิดไปขีดค่า หรือทำให้มันดำๆ แบบนี้ก็ถือว่าผิดนะคะ ท่านจะต้องถูกลงโทษ ด้วยการจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง หนึ่งแสน บาท แล้วถูกเพิกถอนสิทธิ์เป็นเวลา สิบ ปีค่ะ
ข้อที่ห้าค่ะ
ห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ท่านลงคะแนนแล้ว ข้อที่หกนะคะ ห้ามโชว์บัตรที่ท่านลงคะแนนแล้ว ให้ผู้อื่นที่อยู่ภายนอกได้ทราบนะคะ หรือว่าให้กรรมการได้ทราบ หรือว่ายกขึ้นให้คนอื่นดูโดยมีเจตนาต้องการโชว์แบบนี้ไม่ได้นะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพหรือยกบัตรเลือกตั้งที่ท่านลงคะแนนแล้วให้คนอื่นดูโดยเจตนา จะมีโทษเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อสุดท้าย ห้ามทำให้บัตรชำรุด หรือทำให้เป็นบัตรที่เสียหาย ไม่สามารถใช้งานได้ อันนี้ท่านก็มีความผิดนะคะ อย่างเช่นท่านกาเบอร์ผิด ท่านก็ฉีกบัตรเองเลย อันนี้ก็ถือเป็นความผิดนะคะ หรือท่านจะทำลายทำให้ยับยุยี่ หรือทำให้เปียกน้ำเสียหาย แบบนี้มีความผิดนะคะ โทษที่ท่านจะได้รับก็คือ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แล้วก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลา สิบ ปีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งเตือนให้ทุกท่านได้ทราบเท่านี้นะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ